าว โอ้ ว้าว ว้าว ไดโนเสารัส นี่ dinosaur เอ้ยตัวนี้มีสองหัวด้วยทุกคน ดูสิ ฝั่งนี้เป็นสีส้มฝั่งนี้สีเหลือง เอ้ย มีสองสี ว้าว นี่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  เอ้าเดิน เดินบนนี้แล้วกัน ออกมาก่อน นี่ อาฮะจายะ ว้าว และคือ dinosaur ว้าว ปีกของเขา เอาเดิน เฮ้ ไดโนเสาร์คอยาว ไดโนเสาร์กินพืช คอยาวนะ ดูนี่ สายพันธุ์คอยาวเหมือนกัน อันนี้หันหัวไปทางเดียวกันสิ อ้าว ม้าลาย zebra ม้าลาย โยกเยกโยกต้ม ล้มไปแล้ว เจ้าม้าลายล้ม buffalo buffalo เอ โอเค ไปวิ่งตรงนี้เลย ไปแล้ว โอเคทุกคนวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่คืนหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย โยโฮ